สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูหนังเรื่องหมอปลาวาฬให้ฟังกันครับผม
มึงรู้ข่าวไอ้เรื่องหมอวาฬกับหมอเต้ยบ่
ก็แค่เป็นหมู่ซื่อซื่อ มันบ่น่าสิเลวร้ายอิหยังขนาดนั้นมั้ง
หมอครับ เฮามาเป็นหมู่กันได้บ่ครับ กูเห็นหมอเที่ยแรก กูก็ตกหลุมรักเขาเลยเดะ แล้วคันถ้าความรู้สึกที่กูมีต่อครูแก้ว มันบ่แม่นความรักล่ะเซียง
บัดซบ
สำหรับหนังเรื่องหมอปลาวาฬนะครับผมเล่าเรื่องของตัวจารอดหมอปลาวาฬและครูแก้วนะครับผมซึ่งเป็นความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักของทั้งสามคนนะครับผมซึ่งตัวหนังเนี่ยจะเล่าในส่วนของหมอปลาวาฬและตัวจารอดเยอะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวหนังเนี่ยจะเป็นดราม่าทั้งหมดเลยนะแทบจะไม่มีฉากตลกเลยเพราะว่าหนังอ่ะมันจะแบบให้ให้เราได้ได้สัมผัสถึงความรู้สึกของตัวละครที่แสดงอะนะสามตัวละครเนี่ยผมมองว่าตัวหนังทำออกมาได้ดีนักแสดงก็เล่นดีอยู่แล้วอะเล่นดีเล่นเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผมเรื่องเล่าคร่าวๆก็คือตัวจารอดเนี่ยเคยเจอกับตัวหมอปลาวาฬเนี่ยก่อนที่จะมาเจอครูแก้วแล้วปลาวาฬว่ามันทำให้หมอปลาวาฬเนี่ยรู้สึกประทับใจที่แบบในในช่วงที่ตัวเองตกต่ำที่สุดแล้วก็มีตัวจารอดเนี่ยมาช่วยดึงให้ตัวเองขึ้นมาจากวิกฤตนั้นนะครับผมก็ทำให้หมอปลาวาฬเนี่ยเกิดความรักโดยที่ไอ้ตัวจารอดเนี่ยมันไม่ได้หล่ออะไรเลยนะแต่ว่าด้วยความความรู้สึกของหมอปลาวาฬเนาะที่แบบเออคนนี้เป็นคนช่วยก็เลยเกิดความรักในแบบที่มันเป็นความรักจริงๆอะนะครับจนไอ้ตัวจารอดเนี่ยมันก็ได้มาเจอกับครูแก้วในไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคที่หนึ่งอะนะก็ได้คบกันไปถามว่าตัวหนังเนี่ยไอประเด็นของความสัมพันธ์ของสามคนเนี้ยถูกหยิบยกเอามาเล่าช้าเกินไปหรือเปล่าในส่วนตัวของผมเองผมมองว่ามันไม่ช้าในการที่จะดึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของตัวละครของหมอปลาวาฬเนี่ยมาเล่าในในในส่วนช่วงหลังหลังจากภาคที่สองของไทบ้านเดอะซีรีส์อะผมมองว่ามันมันก็พอดีมันก็มันเป็นอะไรที่พอดีแล้วแหละเพราะว่าหนังมันก็จะพูดย้อนกลับไปหนังเปิดมาก็คือเหมือนย้อนกลับไปในช่วงที่แบบเจอหมอปลาวาฬแล้วก็สานสัมพันธ์กับหมอปลาวาฬอยู่ช่วงหนึ่งเลยแล้วก็ตีกลับมาปัจจุบันก็คือหลังจากที่ได้อยู่กินกับครูแก้วแล้วเนี่ยประมาณสี่ปีแต่ด้วยความที่ความรู้สึกของตัวหมอปลาวาฬเองเนี่ยมันยังลืมไอตัวจารอดเนี่ยมันไม่ได้เวลาเจอกับตัวจารอดเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่แบบว่าอยากจะเข้าไปกอดแต่กอดไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ในตัวของหมอปลาวาฬเองนะส่วนของไอตัวไอจารอดเนี่ยมันถ้าให้พูดในในภาคของหมอปลาวาฬเนี่ยไอตัวจารอดเนี่ยมันเป็นตัวละครหนึ่งที่โคตรเห็นแก่ตัวเลยนะถ้าในความรู้สึกของผมนะคือด้วยความที่มันมีครูแก้วอยู่แล้วแต่มันก็ยังแบบว่ามีความรู้สึกที่ดีมากๆกับหมอปลาวาฬอยู่อะแล้วก็พยายามแบบว่าอยากจะขอหมอปลาวาฬเนี่ยเราสามารถจะเป็นเพื่อนกันได้ไหม แต่ในความจริงก็รู้แหละในความรู้สึกของไอ้ตัวจารอดเนี่ยคือมันเป็นพวกเหมือนห่วงก้างอ่ะในในภาคของหมอปลาวาฬอ่ะนะปากบอกว่าเป็นเพื่อนอ่ะแต่ในใจคือกูก็เป็นมากกว่านั้นอ่ะมันก็เลยเป็นตัวละครที่ที่เห็นแก่ตัวมากตัวละครที่น่าสงสารก็จะมีสองตัวนั่นแหละก็คือครูแก้วกับหมอปลาวาฬเนี่ยซึ่งถูกไอ้ตัวจารอดเนี่ยมันเป็นผู้กระทำอ่ะนะผมรู้สึกขัดใจในตัวละครของไอ้ตัวจารอดนี่แหละเพราะว่า ผมดูตัวละครมันแล้วผมอึดอัดอ่ะเออมันเหมือนแบบมันจะพูดอะไรสักอย่างแล้วมันก็ไม่พูดอ่ะมันมันมันอึดอัดเออมันอึดอัดมันจะเป็นตัวละครที่เห็นแก่ตัวและก็เป็นตัวละครที่แม่งโคตรจะแบบ กูอึดอัดกับตัวละครมึงมากอ่ะเอออะไรประมาณนี้นะถ้าถามว่าหนังเรื่องหมอปลาวาฬเนี่ยยังสนุกอยู่ไหมถ้าเทียบกับไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคที่ผ่านๆมาที่ทำผมมองว่าหนังอะมันจะไปกันคนละโทนอะอย่าง ไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคแรกที่เราได้ดูเนี่ยคือมันเน้นแบบ ชีวิตของเด็กบ้านนอกวัยรุ่นที่มันแบบบ้าๆบอๆนะพอมาภาคสองเริ่มมีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากขึ้นเริ่มมีดราม่าเริ่มมีดราม่าสอดแทรกเข้ามาจนมาถึงหมอปลาวาฬเนี่ยมันแทบจะกลืนความเป็นดราม่าแทบทั้งเรื่องถามว่ามันสนุกอยู่ไหมถ้ามองในมุมมองของหนังดราม่าสนุกแต่ถ้าจะบอกว่ามันตลกไหมหมอปลาวาฬเนี่ยเขาไม่ได้เล่าเพื่อให้มันตลกเลยนะอืมมันอาจจะมีคำพูดของตัวละครในหนังอ่ะโดยรวมแล้วตัวหนังเนี่ยทำออกมาได้ได้ค่อนข้างดีเล่าเรื่องค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันอาจจะมีขัดใจไอตัวละครนิสัยของมันนี่แหละนิสัยของไอตัวจารอดนี่แหละมันเลยทำให้รู้สึกว่า <laughs> กูอยากจะต่อยมึงซะเหลือเกินอ่ะเออถามว่าผมชอบฉากไหนที่สุดผมชอบฉากที่เอ่อหมอปลาวาฬเนี่ยอยู่บ้านของจารอดเนี่ยแหละแล้วฝนมันตกแล้วมันก็กลับบ้านไม่ได้แล้วแบบไอตัวไอ้มืดเนี่ยน้องของไอจารอดเนี่ยก็ชวนเล่นเกมอยากจะถามอะไรหมอปลาวาฬนี่แหละแต่ว่าใช้วิธีการเล่นเกมเข้ามาเพื่อให้มันเกิดคำถามอ่ะเราจะได้เห็นความรู้สึกของไอตัวจารอดนี่แหละแล้วก็ตัวของหมอปลาวาฬที่มันจะพรั่งพรูออกมาในในฉากนั้นนะนะเออผมผมชอบฉากนั้นผมผมชอบ feel นั้นมันก็เลยเป็นฉากที่รู้สึกว่าชอบเป็นซีนที่ชอบอะไรประมาณนี้นะโอเคก็ผมก็จะสรุปเลยสำหรับหนังเรื่องหมอปลาวาฬนะของผมโดยรวมนี่คือถือว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่ดีถึงอาจจะมีอะไรขัดใจบ้างแต่โดยรวมคือดีเอาง่ายๆก็คือยังเป็นหนังในจักรวาลไทบ้านเนี่ยที่ทำออกมาได้ดีอยู่นะครับผมสำหรับหนังเรื่องหมอปลาวาฬนะครับผมโอเคครับผมคะแนนที่ผมจะให้สำหรับหนังเรื่องหมอปลาวาฬนั่นก็คือเจ็ดเต็มสิบครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้วกับการพูดคุยหนังเรื่องหมอปลาวาฬนะครับผมสำหรับใครที่ได้ดูหนังเรื่องหมอปลาวาฬแล้วนะครับผมรู้สึกชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์มาพูดคุยกับช่องเราได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ